หอมเนาะ นี่นะคะ เราจะผัดปลาหมึก ผัดกุ้งปลาหมึก ใส่สะตอนะคะ พริกหยวก อันนี้พริกกระเทียมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องแกงโหระพาของเรานะคะ ทำเอง นี่ใส่ไปเพื่อความหอมนะคะ เราจะผัดให้หอมนะคะ นะคะ หอมแล้วนะคะ พอเริ่มหอมแล้วก็ใส่กุ้งกับปลาหมึกนะคะลงไป แล้วก็ผัดให้สุกนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงเครื่องนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ซอสปรุงรสลงไปนะคะ น้ำปลานิดหน่อย ซีอิ๊วหวานนิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อย ผงปรุงรส รสดีนะคะ แล้วก็ผัด ผัดให้ให้สุกนะคะ อืม กลิ่นหอมมาก นะคะ ทุกอย่างเริ่มสุกแล้วนะคะ ทุกอย่างเริ่มสุกดีแล้ว เราก็จะใส่พริกหยวกกับ สะตอนะคะ พริกหยวกกับสะตอลงไป อันนี้เราจะไม่ผัดให้เละมากนะ เพราะว่าพริกหยวกพริกหยวกกำลังจะอร่อยนะคะ ถ้าเละไปก็ไม่อร่อย เราจะผัดแค่ให้มันสุกนิดหน่อย แล้วก็ชิมรสชาติตามต้องการได้เลยนะคะ ใครชอบ แบบไหนก็ ปรุงตามชอบเลย ชอบหวานชอบเค็ม ใส่พริกไทยดำไปนิดหน่อยนะคะ ฮะ นี่นะคะ พอเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่โหระพาของเรานะคะ ที่เก็บมาจากต้นเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป หอมหอมโหระพาสีม่วง นี่ค่ะ ใส่โหระพา แล้วก็จะสุกประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างก็สุกแล้วนะคะ เราจะไม่ให้ผักเละนะ นี่เราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ อืม น่ากินมาก หอมมาก